ลูบบ่หล่อพ่อบ่ลวย วาสนาส้วยคนสวยบ่มาเหลียวแล ทุกยากปากหมองเงินทองบ่มีจักแป คำของอีแม่บ่มีเงินบ่มีไผหัวซา บ้านอ้ายเก่าสิโปดสิเพ เบิ่งเสาเฮือนเย้ย้านเดสิง้วยลงมา จั่งซี้ละหนอสมพอบ่มีขวนตา เหลือแฮงก้มหน้าตามปะสาคนซาตาต่างล่าง ไผสิมามักทุกยากคืออ้ายนี่หนอ แหล้ก่ะบ่พอยังเป็นม่อต้อหัวก่ะบ่สาง เสื้อขาดแจ่งแป่งจนแหว่งเทิงหน้าเทิงหลัง เลยเป็นย่ามย่างเมิดหนทางสิมีนางขวัญใจ ลูบบ่หล่อบ่มีเงิน บ่คือซุมเพิ่นเทียวเสิ่นเงินแสนล่อใจ เขาเป็นเสดถีมีเงินกะเซินหลงไหล ซาตาส่ำอ้ายบ่มีเงินบ่มีไผหัวซา